พี่เพิ่งไปเจอคอนเทนต์ของฝรั่งนะคะ เป็นนักจิตวิทยาพูดเรื่องถึงความกลัวลึกๆของตัวเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรากลัว กลัวผิดหวัง กลัว โดนหักหลัง กลัวอกหัก กลัวเขาไปมีกิ๊กอะไรใดๆก็แล้วแต่ กลัวไม่สมหวังในความรัก มันเกิดจากการที่เราไม่รักตัวเอง แล้วก็เรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมากพอนะคะ พอ เรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการกลับมาพัฒนาตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือกลับมาเช็คดูซิว่าจริงๆแล้วเรามีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็เรามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง มีข้อด้อยอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราเช็คแล้วเนี่ย เราเอาข้อด้อยของเราอะ ยกมาสักหนึ่งข้อแล้วพัฒนาสิ่งนั้นให้เป็นข้อ จากข้อด้อยให้มันกลับมาพัฒนาขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาเช็คดูซิว่าตัวเราเองเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ ใครก็ตามที่ได้เราไปเขาโชคดีเลย กลับมารักตัวเองมากๆ กลับมาใส่ใจตัวเองมากๆ กลับมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็กลับมาเช็คดูซิว่า ตัวฉันในวันนี้มันมีอะไรที่ทำฉันจะทำให้กับตัวเองได้ดีกว่านี้ กลับมา self love ด้วยการออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ออก พัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานการเงิน ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ พอเราพัฒนาแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น พอเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เราจะไม่มีความกลัวเหล่านี้เลย เราจะไม่กลัวว่าเขาจะไม่รักเรา เราจะไม่กลัวว่าถ้ามีแฟนแล้วเขาจะทิ้งเรา เพราะเรารู้ดีว่าถ้าเรามีแฟนแล้วเขาทิ้งเรา เขาแม่งโคตรโง่ คนอย่างเราอ่ะไม่ได้หาที่ไหนก็ได้ คนอย่างเราอ่ะต้องเราเท่านั้น อ่า แล้วก็พอเราเท่านั้นเสร็จปุ๊บ ต่อให้ ไม่มีใคร เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเฟิร์มกับตัวเองมากๆ เราก็จะไม่ได้มีความกลัว ทีเนี้ย พอเราไม่มีความกลัว พอเราเริ่มกระโดดลงไปในสนามแห่งความรักครั้งใหม่เนี่ย เราจะเริ่มสกรีนแล้วว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่า เมื่อเราวางแผนกับความต้องการของเราอย่างชัดเจน เราจะรู้เลยว่าคนที่เข้ามา ไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการปุ๊บ เราจะเป็นคนตัดเขาออก ไม่ใช่เขาตัดเราออก เราจะไม่เวิ้นเว้อ เราจะไม่แล้วลือกับกับคนเหล่านั้น เราจะเดินออกจากเขา โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยนะคะ ที่พี่พูดอย่างนี้ได้เพราะว่าพี่ทำมาหมดแล้ว แล้วก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมาพี่วางแผนที่จะพัฒนาตัวเองแบบนี้แหละ แล้วมันทำให้พี่เริ่มมานั่งไล่ดูเลยว่าไอ้คนที่พี่คุยคนที่พี่คุยคุยอยู่ทุกวันเนี้ยมันตอบโจทย์พี่หรือเปล่า พอมันเริ่มชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เรา พี่ก็ตัดออกเลย แล้วก็ไม่ได้เวิ้นเว้อ การคุยกับใครก็ไม่ได้กลัวด้วยว่าเขาจะรักเราหรือเขาจะไม่รักเรา เราก็จะเฉยๆ คุยกับเราก็คุยไม่คุยกับเราก็ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่คุยกับฉัน ฉันก็มีความสุขของฉันดี เธอคุยกับฉัน ฉันก็มีความสุขของฉันดี ไม่มีผลอะไรกับชีวิต ลองไป work กับตัวเองดูนะคะ แล้วก็เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนรักที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือตัวเราเอง